คุยกันครับเรื่อง APEC CEO Summit 2022 ครับที่ได้มีการจัดประชุมกันไปครับ
ครับ
APEC CEO Summit 2022 โอกาสอนาคตของประเทศไทยจะมีการต่อยอดเรื่องของประเด็นการประชุมนี้ในด้านใดบ้างนะครับ ทางธุรกิจเอกชนจะมีการดำเนินการอะไรกันต่อไปครับ พูดคุยในประเด็นนี้กับท่านเกษมสิทธิ์
ครับ
ปฐมศักดิ์ประธานผู้อำนวยการการจัดงาน APEC CEO Summit 2022 และกรรมการคณะกรรมการที่ปรึกษาธุรกิจ APEC ครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณทรงพลคุณนันทพงศ์ครับ
ครับผมท่านครับช่วยอธิบายถึงการประชุม APEC CEO Summit 2022 สักหน่อยครับว่ามีหัวข้ออะไรที่น่าสนใจแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยและภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกอย่างไรมีความแตกต่างจากการประชุมผู้นำ APEC ยังไงครับท่านครับ
ครับขอบคุณครับที่โอกาสมา เล่าให้ฟังนะครับจริงๆแล้วก็เป็นจังหวะดีแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทยนะครับที่ได้เป็นเจ้าภาพ
ครับ
ในการจัดงานปีนี้นะครับ
ครับ
อย่างที่ทราบนะครับเราก็จะมี การจัดงานใหญ่ที่ออก สื่อที่ให้ทุกท่านทราบนะคือการจัดงานของการประชุมสุดยอดผู้นำของเขตเศรษฐกิจเอเปกนะครับหรือที่เขาเรียกว่า APEC Economic Leaders Meeting AELM นะครับ
ครับ
แล้วในขณะนั้นก็จะมีในส่วนของภาคเอกชนเนี่ยก็จะมี2นัดนะครับจริงๆก็จะมีการประชุมที่เริ่มก่อนหน้านั้นตั้งแต่วันที่13พฤศจิกายนนะครับคือการประชุมสภาที่ปรึกษาธุรกิจเอเปกนะครับหรือเราเรียกสั้นๆว่า ABAC นะครับ
อืมครับ
แล้วก็จะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการประชุมสุดยอดผู้นำภาคธุรกิจนะครับหรือเราเรียกว่าตัว APEC CEO Summit นะครับซึ่งก็ทั้งหมดก็เกิดขึ้นตั้งแต่ 13 ถึง 18 นะครับแล้วก็เข้ามา จบที่ตัวงานการประชุมผู้นำสุดยอดผู้นำของเอเปกนะครับ ในส่วนการประชุม ABAC นะครับในส่วนของที่สภาที่ปรึกษาเนี่ยเราก็มีการประชุมกันทั้งปีนะครับซึ่งเป็นการประชุม
ครับ
ปกตินะครับเป็นการประชุมของคณะทำงานที่สภาที่ปรึกษา ซึ่งแต่งตั้งโดย แต่ละประเทศนะครับจะแต่งตั้งผู้นำของแต่ละประเทศเพื่อจะมาเข้าอยู่ในคณะที่ปรึกษานี้แล้วเราก็จะมีการประชุมกันทั้งปีเพื่อจะร่างกรอบการทำงานนะครับแล้วก็เพื่อจะนำเสนอข้อสรุปให้กับผู้นำในที่ประชุม ผู้นำซึ่งอันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นไฮไลท์ของสภาที่ปรึกษาธุรกิจนะครับในการที่เราสามารถจะนำเสนอข้อสรุปข้อคิดเห็นของเราเนี่ยไป พูดให้กับเสนอให้กับผู้นำของ21เขตเศรษฐกิจได้ฟังในการประชุมผู้นำเองเลยนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวสภาธุรกิจ เอเปกนะครับ
ครับ
และในส่วนของตัว CEO Summit เนี่ยก็เป็นการรวมผู้นำ ทั้งสุดยอดผู้นำทางธุรกิจสุดยอดผู้นำทางความคิดแล้วก็ผู้นำของเขตเศรษฐกิจเนี่ยมาประชุม ปีนี้เราก็จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 18 พฤศจิกายนนะครับแล้วเราก็ได้รับเกียรติจากผู้นำทางด้านธุรกิจหรือว่าผู้ที่มาเข้าร่วมงานเนี่ยมากกว่า 1,000 คนนะครับที่มาร่วมงานใน 2-3 วันนี้นะครับ เรามีบริษัทใหญ่ๆที่มาร่วมงาน ในรอบนี้เนี่ยในหัวข้อที่สำคัญมากนะครับจริงๆแล้ว เรามีทั้งหมดเกือบ 17 หัวข้อที่เราสรุปถกแถลงกันนะครับใน
ครับ
การประชุม 2 วันครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอนาคตของการค้าการลงทุนในเรื่องของ ความยั่งยืนนะครับในเรื่องของ ดิจิทัลในเรื่องของเศรษฐกิจโดยภาพรวมนะครับมีเรื่องของ เรียกว่า ความผันผวนทางด้านภูมิรัฐศาสตร์นะครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้เราก็มีผู้นำที่มาร่วมงานของเราเนี่ยเกือบ10 ท่านนะครับผู้นำระดับประเทศที่มาร่วมงานเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งนายกรัฐมนตรีไทยเรา ทางประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ประธานาธิบดีของเวียดนามนะครับมีประธานาธิบดีจากชิลี นายกรัฐมนตรีจากนิวซีแลนด์ประธานาธิบดีจากฝรั่งเศสนะครับซึ่งเป็นไฮไลท์ของงานพอสมควรทั้งที่ท่านก็ไม่ได้เป็นสมาชิกของเขตเอเปกครับแต่ก็เป็นแขกของรัฐบาลเราแล้วก็ให้เกียรติมาขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ในงานของตัว CEO Summit ด้วยนะครับ
ครับ
มีรองประธานาธิบดีของสหรัฐนะครับ ทุกท่านเนี่ยก็มาพูดถึงความสำคัญในการที่จะต้องร่วมมือทำงานกันในเขตเศรษฐกิจในภาวะ สถานการณ์ของโลกที่กำลังเปราะบางและผันผวนมากนะฮะจากนี้ออกไปนะครับเพราะมันมีปัญหาที่ เรียกว่าสำคัญแล้วก็อยู่กับเรา เป็นเรื่องที่เรื่องร้อนนะฮะที่ทุกประเทศและทุกภาคส่วนเนี่ยกระทบ นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ พลังงานความราคาพลังงานที่ผันผวนราคาของ อาหารนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญทั้งนั้นเลยความมั่นคงทางด้านอาหารนี่เป็นปัจจัยใหญ่นะครับเพราะว่าหลายประเทศเนี่ยก็ผลิตอาหารไม่พอ ไม่สามารถจะไม่ส่งออก อาหารแล้วนะฮะแล้วก็จะมีปัญหาของการที่สามารถที่จะหาอาหารมา เข้ามาในประเทศด้วยซ้ำนะครับดังนั้นเรื่องอาหารนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่ แล้วต้นทางของอาหารนี่มันเรื่องพลังงานมันก็เกี่ยวโยงมาถึงเรื่องอาหารของอาหารก็ ต้องใช้พลังงานในการขนส่งในการผลิตนะครับ
ครับ
ครับ
ฉะนั้นเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องใหม่และที่สำคัญนะฮะในปีนี้ประเทศไทยเราก็ผลักดันในเรื่องของตัว BCG นะครับเศรษฐกิจเรื่องของตัว Bio Circular หมุนเวียนแล้วก็เรื่อง Green นะครับซึ่งมันก็ประจวบเหมาะกับสิ่งที่ทั้งโลกต้องการนะฮะ ต้องการให้เปลี่ยนแปลงแล้วก็ต้องการจะดำเนินไปทางในทิศทางนั้นนะ <coughs> ขออภัยครับแล้วก็มีส่วนของตัวความยั่งยืนนะฮะมันก็เป็นเรื่องที่เราต้องการจะผลักดัน ทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องที่เรียกว่า เป็นเรื่องร้อนร้อนแล้วทุกท่านทุกประเทศเนี่ยต้องการที่จะเดินไปในทางนี้แต่เราจะมาทำงานร่วมกันอย่างไรนะฮะมาวางกฎระเบียบกติกากันอย่างไรนะครับซึ่งไม่ทำให้มันเป็นอุปสรรคในการ
ครับ
ผลักดันธุรกิจให้มันเติบโตขึ้นต่อไปนี้นะฮะจากนี้ไปเนี่ย ในภาวะที่เราทราบอยู่ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยมันกำลังสอบไปถึงว่าเศรษฐกิจของโลกนี่อาจจะต้องชะลอลง นะฮะถ้าชะลอตัวเนี่ยเราจะต้องช่วยกันอย่างไรที่จะมาสร้าง การเข้าถึงของตลาดนะฮะกลไก การค้าอย่างไรการลดการกีดกันลดภาษีนะฮะแล้วก็มุ่งเน้นให้ความสำคัญกับธุรกิจใหม่ๆที่เราสนใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจสีเขียวนะฮะธุรกิจของความยั่งยืนการใช้พลังงานการลด
ครับ
ความร้อนของโลกร้อนของเรานะครับอุณหภูมิของโลกนะครับแล้วก็การที่จะดูแลสภาพแวดล้อมให้มันดีขึ้นทั้งหมดเนี่ยมันพอดีมันมีหลายวาระ
ครับ
ในเรื่องเดียวกันในการประชุมครั้งนี้แต่มันเป็นเรื่องเดียวกันนะฮะมันมีหลายมิติแล้วก็ทุกคนต้องมาพูดคุยแล้วก็มาวาง
ฮะ
แนวความคิดว่าจะเดินต่อไปยังไงในส่วนของภาคธุรกิจก็สำคัญมากนะครับเพราะว่าแนวทางที่นโยบายกำลังจะเดินไปเนี่ยภาคธุรกิจจะต้องเตรียมตัวอย่างไร
อืม
นะฮะหลายหลายหลายบริษัทหลาย ธุรกิจโดยเฉพาะในส่วนของกลุ่ม S กลุ่ม M นะฮะและในส่วนของ APEC เรามีกำหนดคำว่าไมโครด้วยนะเรียกว่า
ครับ
MSME คือไมโครแล้วก็ SME เล็กกว่า S อีกนะครับ ซึ่งเขาหลายท่านหลายธุรกิจเหล่านี้เขายังไม่พร้อมนะฮะหลายหลายบริษัทหลายธุรกิจเนี่ยยังไม่ทราบเลยด้วยซ้ำว่าจะต้องเตรียมตัวอย่างไรกับแนวทางใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะฮะฉะนั้นมันจะต้องเตรียมความพร้อมสร้างความตระหนักสร้างความเข้าใจถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วมันจะเป็นรูปแบบของการทำธุรกิจในอนาคตจากนี้ไปนะครับ
ครับ
ถ้าเรายังทำธุรกิจโดยที่ไม่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมหรือยังสร้างมลภาวะให้กับ โลกเนี่ยนะฮะมันจะทำให้เราไม่สามารถที่จะส่งออกสินค้าหรือ อาจจะต้องโดน ไม่มีแต้มต่อในการส่งออกสินค้า
อืม
ก็จะเป็นปัญหานะครับในการที่จะทำธุรกิจถ้าเราไม่ได้เตรียมตัวหรือไม่ได้เตรียมความพร้อมอันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าการที่เราส่งของหรือผลิตของเนี่ยมันสร้างมลภาวะนะฮะเขาจะเข้ามาตรวจถึงกระบวนการที่เราสั่งของในการผลิตเลยไม่ว่าเราสั่ง วัตถุดิบมาจากที่ไหนทำลายสิ่งแวดล้อมหรือไม่นะฮะใช้แรงงานไม่ถูกต้องหรือไม่นะทั้งกระบวนการนี้กำลังจะถูกเข้ามาเรียกว่าตรวจสอบนะฮะเพื่อจะทำให้ แผนที่ทางภาครัฐต้องการเดินนี่ มันจะเป็นไปในทางเดียวกันฉะนั้นภาคธุรกิจเองเนี่ยต้องตระหนักจะต้องเข้ามาทราบถึงว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเขาจะต้องเตรียมพร้อมในการสร้างความสามารถใหม่ๆปรับเปลี่ยนกระบวนการในการทำงานใหม่ๆและในการที่จะต้องเปลี่ยนและปรับเนี่ยนะครับจะต้องใช้เงินต้องใช้ ทรัพยากรอย่างไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้ไม่ว่าจะเป็นเงินทุน นะฮะแล้วรัฐบาลควรจะต้องให้แต้มต่ออย่างไรนะฮะถ้าให้ความสำคัญหรือว่าให้โอกาสทางด้านภาษีหรือไม่ในการที่จะช่วยให้เขากระตุ้นให้เขามาปรับเปลี่ยน ขั้นตอนหรือการทำธุรกิจของเขา
ครับ
ฉะนั้นรายละเอียดค่อนข้างจะเยอะแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมว่าถ้าเราไม่รู้เนี่ยเราก็จะไม่ทันนะครับคือประเทศอื่นเนี่ยเขาก็เตรียมตัวกันหมดนะฮะอันนี้ภาคเอกชนเองเนี่ยเท่าที่เราเข้าไปพูดคุยเราก็อยากจะเอาข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมาเผยแพร่ต่อ
อืม อ่า
นะครับปีนี้ก็ยังเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้เป็นเจ้าภาพจัดงานนะครับลองคิดดูว่าสมมติว่าเราไม่มีงานเอเปกเนี่ย
ครับ
อยู่ดีๆท่านรัฐบาลหรือผู้นำทางภาคธุรกิจเองเนี่ยอยากจะจัดงานใหญ่ๆแล้วก็เชิญผู้นำมา 20 กว่าเขตเศรษฐกิจเนี่ยมาร่วมงานกันมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
ครับ
แล้วทุกท่านก็เข้ามาเอาคณะการประชุมทั้งปีที่เกิดขึ้นเลยนะครับไม่เพียงแต่เฉพาะตอนช่วงสิ้นปีที่ผ่านมาช่วงประชุมผู้นำนะฮะเรามีการประชุมเตรียมการระดับตั้งแต่เจ้าหน้าที่อาวุโสจนถึงรัฐมนตรีจนถึงผู้นำประเทศคณะแต่ละคณะเข้ามาเยอะมากภาคธุรกิจก็เช่นกันนะฮะทุกครั้งที่มีคณะของคณะทำงานเข้ามาก็จะมีผู้ติดตามเข้ามามีส่วนของภาคธุรกิจเข้ามาด้วยปีนี้ทั้งปีเราก็จะรู้สึกว่าเราคึกคักขึ้นเป็นพิเศษเราได้เปิดประเทศก่อนหลายประเทศในภูมิภาคนี้นะครับก็ทำให้ประเทศไทยก็เป็นที่น่าสนใจแล้วก็มีคนอยากจะเข้ามาอยู่แล้วนะฮะในการที่เราไม่ได้เดินทางกันมาหลายปีนะฮะเอเปกเองก็ไม่ได้มีการประชุมแบบเจอหน้ากันในหลายปีที่ผ่านมานะครับตั้งแต่เรื่องของโควิดใน2ปีแล้วก่อนหน้านั้นที่ประเทศชิลีเป็นเจ้าภาพก็เกิดการ
ครับ
เกิดปัญหาในประเทศนะฮะเกิดความไม่สงบขึ้นก็ไม่ได้จัดงานแล้วก็ต้องยกเลิกไป ของเราก็จัดงานแล้วก็ทำได้ดีมากนะครับปีนี้ก็เรียกว่าเป็นที่ชื่นชมของทุกคนที่มาร่วมงานทั้งคนที่อยู่ทั้งภายนอกและภายในนะครับแล้วก็ไม่เพียงแต่ผู้นำระดับใหญ่ๆเข้ามาร่วมประชุมนะฮะก็ยังมีการประชุมข้างเคียงอีกนะฮะเพราะผู้นำเข้ามา
ครับ
เข้าประชุมในประชุมใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็ยังมีเรื่องของการที่จะพบปะกันเองนะฮะแล้วก็ยังมีการประชุมเพื่อจะเจรจาในหลายกรอบเช่นเดียวกับภาคธุรกิจนะครับเรามีภาคธุรกิจที่เข้ามาร่วมประชุมในงานของเราเองเนี่ยก็เยอะมากนะครับเรามี อย่างผู้นำประเทศแล้วเรายังมีองค์กร ระหว่างประเทศที่มาร่วมพูดคุยใน CEO Summit ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นองค์กรอย่าง IMF นะครับ
ครับ
WTO นะฮะองค์การการค้าโลกองค์การอนามัยโลก WHO สหประชาชาติ UN ธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชีย ADB นะครับการองค์ หอการค้านานาชาติหรือว่า ICC
อืม
แล้วเรายังมีประธานและผู้ก่อตั้งจาก WEF นะฮะหรือ World Economic Forum ซึ่งมาร่วมประชุมในงานนี้แล้วก็ขึ้นเสวนาด้วยนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นองค์กรระหว่างประเทศที่มาร่วมในงาน CEO Summit ของเรานะฮะแล้วก็มีการได้พูดคุยมีการเจอกันนอกรอบมีการประชุมข้างเคียงระหว่างที่เขามาอยู่ในประเทศมาขึ้นประชุม CEO Summit ของเรานะครับ
ครับ
ภาคธุรกิจไทยเราก็ขึ้นกันเยอะนะครับรอบนี้เราก็ได้มีโอกาสได้โชว์ฟอร์มว่าประเทศไทยเราก็มีบริษัทแล้วก็มีผู้นำเก่งๆนะครับระดับภาคธุรกิจเนี่ยขึ้นเสวนานะครับ เรามีองค์กรอย่างธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงไทย
ครับ
นะฮะบริษัทไทยกลุ่มไทยเบฟนะครับกลุ่มปตท. กลุ่ม CP กลุ่มเซ็นทรัลนะครับจากภาคธุรกิจต่างประเทศที่มาร่วมงานนะครับเรายังมีประเทศบริษัทอย่าง เมตานะครับซึ่งเป็นFacebook เก่านะเปลี่ยนชื่อมาเป็นเมตา มี Amazon นะครับมี Google มีPwC ซึ่งเป็น Global Knowledge Partner นะครับ ผู้นำความคิดเป็น partner ทางความคิดของเรานะครับมี Johnson Johnson นะฮะซึ่งเป็นบริษัท Pharmaceutical ใหญ่นะครับแล้วก็มาพูดเรื่องของตัว Healthcare
ครับ
หลังจาก pandemic นะฮะก็มีบริษัทอย่าง Grab นะฮะผู้ก่อตั้ง Grab ก็มาขึ้นพูดในเรื่องของดิจิทัลกับเรานะฮะบริษัท B.Grimm นะฮะมาพูดเรื่องของพลังงานแล้วก็ความยั่งยืนทางพลังงาน
ครับ อืม
ครับ
มี Acer Computer นะฮะซึ่งเป็นตัวประธานแล้วก็ CEO ก็มาขึ้นเวทีกับเราด้วยฉะนั้นเราผมว่ารอบนี้เนี่ยมันมีเรื่องที่จะต้องมาย่อยแล้วก็มาต่อยอดต่ออีกเยอะมากนะครับเราก็พยายามจะ สรุปแล้วก็ขยายผลแล้วก็เผยแพร่ ผลงานของการประชุมในรอบนี้ซึ่งมีไอเดียและข้อคิดออกมาเยอะมากครับ
ครับ เรื่องของการต่อยอดนะฮะการที่เราได้จัดการประชุม APEC CEO Summit ในครั้งนี้แล้วเนี่ยภาคเอกชนจะเอาไปต่อยอดด้านไหนบ้างครับ
ผมว่าอย่างที่ได้กล่าวเรียนนะครับจริงๆแล้วมันมีหลายหัวข้อซึ่งเป็นหัวข้อที่เรียกว่าเราอาจจะฟังแล้วฟังมาเยอะแต่เราไม่เข้าใจนะครับ
ครับ
แล้วเราต้องการจะทราบว่าธุรกิจระดับชาติระดับใหญ่ระดับเล็กระดับกลางเนี่ยเขาเตรียมตัวกันยังไงเขามองแต่ละหัวข้อยังไงเรื่องของความยั่งยืนเป็นต้นเนี่ยซึ่งมันฟังดูเหมือนจะเป็นแค่หัวข้อพูดคุยนะแต่จริงๆแล้ว
ครับ
มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากแล้วก็เรามีเรื่องของการกำหนดสิ่งที่ควรจะต้องเรียกว่ายั่งยืนต่อไปยังไงนะฮะในเรื่องของการที่จะลดคาร์บอนให้มันลงไปเหลือ คาร์บอนสุทธิศูนย์เนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่สำคัญและทุกประเทศให้ความสำคัญทีนี้จะเดินไปถึงจุดนั้นเนี่ยมันมีรายละเอียดอีกเยอะมากที่จะต้องทำภาคเอกชนต้องตระหนักก่อนนะฮะแล้วก็ต้องเตรียมตัวซึ่งมันไม่ใช่ว่าเราบอกเราอยากจะยั่งยืนเราอยากจะ B และ C และ C ทันทีพรุ่งนี้ทำได้หรือปีหน้าทำได้อีก2ปีทำได้มันใช้เวลายาวนะครับแล้วก็ระหว่างทางก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนกฎเกณฑ์ รูปแบบมันจะมีหน่วยงานองค์ประกอบต่างๆที่จะขึ้นมาช่วยกันดูแลกำกับแล้วก็เห็น ว่าไอ้ make sure ว่ามั่นใจว่าทำให้มั่นใจว่าไอ้ธุรกิจในการดำเนินธุรกิจเนี่ยมันเดินไปตามแนวที่เราต้องการที่จะเดินนะครับฉะนั้นมันมีรายละเอียดที่จะต้องมาช่วยกันเผยแพร่มาถอดรหัสนะครับซึ่งผมว่าตรงนี้เนี่ยเราก็ทางบกร.เองนะครับทางหอการค้าทางฟาอุดแล้วก็ทางสมาคมการค้าเองก็จะได้มีการประชุมเพื่อจะ ย่อยข้อมูลเหล่านี้นะฮะแล้วก็ตีแผ่สร้างความตระหนักให้กับภาคธุรกิจนะฮะในการที่จะเตรียมตัวในการดำเนินธุรกิจเรื่องใหม่ๆเหล่านี้ต่อไปครับ
ครับ ถ้าเรามองในแง่ของประโยชน์ที่ได้นะครับจากการประชุมครั้งนี้นะครับประโยชน์ที่เกิดแก่คนไทยเกิดแก่ประเทศไทยเกิดแก่ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเนี่ยสร้างประโยชน์ยังไงบ้างครับท่านครับ
ผมว่าอย่างที่เรียนนะครับมันไม่ได้เจอกันมานานนะครับระดับผู้นำแล้วก็ผู้นำเองเนี่ยก็เป็นผู้นำเรียกว่าป้ายแดงผู้นำหน้าใหม่ๆเยอะมากนะครับ
อืม ครับ
ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ก็เพิ่งรับตำแหน่งเมื่อกลางปีนี้นะครับแล้วก็ประธานาธิบดีนายกรัฐมนตรีอย่างออสเตรเลียนะครับก็เพิ่งเป็นนายกรัฐมนตรีใหม่ผมว่าหลายท่านเนี่ยถึงแม้จะเพิ่งถึงรับตำแหน่งมาปี2ปีก็ยังไม่ได้พบหน้ากันเนี่ยว่าเป็นโอกาสดีที่เราจะได้โชว์ว่าประเทศไทยเนี่ยมีศักยภาพอย่างไรในการที่เข้ามาประชุมในครั้งนี้เรามีความพร้อมอย่างไรนะฮะบางทีเราอ่านจากรายงานหรือดูจากวิดีโอเนี่ยมันบางทีมันไม่ได้สัมผัสถึง
อืม
กับการที่มานั่งมันเข้ามาถึงในพื้นที่นะครับ
ครับ
ฉะนั้นผมว่าไอ้วาระทั้งหมดที่ได้คุยกันเนี่ยมันคุยกันจากรายงาน มันได้แค่ส่วนเดียวนะครับ
ครับ
การที่มาพบปะกันมาพูดคุยกันแล้วก็ได้มองตากัน มันได้อีกอารมณ์หนึ่งมันเข้าใจเข้าถึงกันได้มากขึ้นนะฮะแล้วก็หลายหลายประเด็นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ เรียกว่าอ่อนไหวนะฮะฉะนั้นการที่มาคุยหน้าซึ่งหน้าเนี่ยมันทำให้มันเข้าใจอะไรกันได้ง่ายขึ้นมากกว่าครับมากกว่าที่จะดูจากรายงานฉะนั้นไอ้ประโยชน์เหล่านี้เนี่ย มันเป็นประโยชน์ที่เรียกว่ามันเหมือนกับ มันจับต้องไม่ได้นะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีผลมันมีประโยชน์ระยะยาวต่อทั้งเอเชียแปซิฟิกทั้งภูมิภาคเอเปกของเราเนี่ยอย่างที่ทราบในเอเปกนี่ก็เป็นเขตเศรษฐกิจกรอบความร่วมมือที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะครับมี 21 เขตเศรษฐกิจ เราเกินครึ่งหนึ่งของ
ครับ
การค้าโลกอยู่แล้วนะฮะตัวเลขมันเยอะมากแล้วใน 21 เขตเศรษฐกิจที่เราเทรดกันเองเนี่ยค้าขายกันเองเนี่ยก็มีความเติบโตมหาศาลนะครับซึ่งผมว่าแค่ในกรอบนี้เองที่เราจะต้องทำมาค้าขายกันเองก็ลด อุปสรรคในการค้าขายการลงทุนเนี่ยฮะผมว่ามันก็ช่วยเหลือเศรษฐกิจของสมาชิกในเขตเศรษฐกิจนี้กันเองอยู่แล้วนะครับผมว่ามันมีหลายหลายจุดที่ มันการที่มาคุยกันเนี่ยมันทำให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นแล้วเราจะไปดำเนินการต่อได้ง่ายขึ้น นะฮะหนึ่งเราต้องช่วยกันลดอุปสรรคในการทำการค้าก่อนนะฮะซึ่ง
ครับ
มันบรรยากาศนี้มันเปลี่ยนไปตั้งแต่เมื่อสักปี 2518 นะครับ
ครับ
2018 นะครับซึ่งมันก็มีเรื่องของการกีดกันทางการค้าเข้ามาแล้วก็มีเรื่องของการกีดกันทางเทคโนโลยีเข้ามาแล้วมันก็ต่อยอดต่อเนื่องมาถึงเรื่องของการค้าการกีดกันแล้วก็เรื่องของ ภาษีอย่างอื่นนะครับซึ่งทำให้บรรยากาศการลงทุนของทั้งโลกเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะฮะแล้วเราก็มาเจอโควิดกันทำให้ทั้งโลกนี่ก็มีปัญหาต่อเนื่องมาอีกทุกประเทศเนี่ยไม่มีใครโดน เว้นนะฮะในเรื่องของโควิดนั้นทุกรัฐบาลทุกประเทศเนี่ยต้องใช้งบประมาณต้องช่วยดูแลประชาชนของประเทศตัวเองฉะนั้นทุกคนนี่ก็รู้สึก บอบช้ำมาพอสมควรตั้งแต่หลายปีที่ผ่านมานั้นจากนี้ต่อไปเนี่ยเราจะเดินไปสู่รูปแบบของการพัฒนาธุรกิจแบบใหม่ๆอย่างไรนะครับแล้วก็ประจวบเหมาะกับเรื่องที่เราต้องเอาเข้ามา ร่วมด้วยในเรื่องของลดโลกร้อนนะครับในเรื่องของความยั่งยืนนะฮะซึ่งประเทศไทยมีเรื่องให้พูดเหล่านี้เยอะมากนะครับเราก็
ครับ
เป็นตัวอย่างที่ดีที่จะช่วยชี้นำในเรื่องเหล่านี้ไปกับพร้อมกับสมาชิกของเอเปกของเรานะครับ
ครับ นี่คือ APEC CEO Summit 2022 นะครับ โอกาสอนาคตของประเทศไทยครับ วันนี้ขอบคุณท่านเกษมสิทธิ์ ปฐมศักดิ์ ประธานผู้อำนวยการการจัดงาน APEC CEO Summit 2022 และกรรมการคณะกรรมการที่ปรึกษาธุรกิจ APEC ที่มาพูดคุยกันครับ วันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ขอบคุณมากครับท่านครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับสวัสดี
ครับ